ออมาบาดนี้
กินบ่ว่าซั่น
มาเบิง อาหารการกินมาเบิงผักถือวันพี่น้อง
ว้าตาสร้างคือลูกคือว่างไว้เป็นต้นมันใจแห้งค่ะเดียว
รถอัน รถพุ่มพวง
โอ้ยมาสั่งประหยัดแต่สั่งโนไถลูกเอ
นำอาหารถึกถือ้
ย
ละเฮ็ดจังไดคือกล้าว่างไว้จังสี่มื้อนี่
มาจำหน่าย อันนี้พริกพริกสด
แม่ลูก
ลูกจ้างไว้ที่เบ่
พริกจินดาพี่น้องแล้วถุง
แม่นแม่มัน
ไม่น้อยนี่
ละยี่สิบบาทถุงบักใหญ่
ของมันหลายมันบ่มีให้
โอ้
แล้วก็
โอ้ยลูกก็น่าสิเอา
ย
มะเขือเทศ
ไว้กัน น้ำขนมต้มขนมไปถึงเนาะ
เนาะ
มะเขือเคี่ย
แต่ว่าจังมันจังตื่นเต้นไหมมันจังตื่นเต้นเนี่ยไว้เนี่ย
อันนี้ผัก
นี่
น้อยกูมือมันจะทำงานเด้
ผักคะน้า
วันนี้ครบทีมไปเด้
มื้อนี้ลูกค้าอยู่หลาย
อาหารแห้งก็มีพี่น้อง
พอพี่บ่ได้ไปเรียนท่อง
ปลาร้า
มันตื่นเต้นได้อยู่แล้วแต่ว่ารถห้ามเต้น
ไข่
ตอนรถเต้นเนี่ย
รถเต้นรถเต้น
ขนมจีน
ตื่นเต้นนะ
มันพังเนี่ยเตี้ย
ข้างใน
ลูกมาแล้วจักบาท
มาแล้ว
อันนี้เป็นถั่วงอก
สามสิบ
หอมแขก ขนม
ก็สี่สิบ
ที่ได้เนาะ
โอ้แตงจ้ะ
ห้องก็สี่สิบ ดอกไม้ก็มีผู้เลี้ยงเออเฮออยู่
บักนาวนานี่ก็ถือคือกันพี่น้องยี่สิบบาท
ครับผม
อืม
อันนี้สามสิบ
โอ้ตั้งไว้บาทเสียวอีหลีเนาะตาสั่งนี่เนาะ
เอาข้องไก่เห็นแม่เนี่ย
มันจังตื่นเต้นไหมมันจังตื่นเต้น
จ้า
โอ้ยเนาะ
เอาข้องไก่เห็นแม่เนี่ย
โอเคเอา
เออกุ้งเพิ่น
เท่าไหร่เนี่ย
เอาสองคู่
จ้า
สอง
กุ้งสดเพิ่น
แตงโม
หน่วยงามค่ะเนาะแตงโม
สี่สิบห้าเนี่ย
กุ้งสดปลาหมึก
สองตัวพอดีไม่ต้องฟังนะครับเนาะโอเค
อืม ปลานิ่นตัวเท่าไหร่ก็
ปลานิ่น ตัวละเจ็ดสิบครับ
อืม
แสดงมาบักแตงนี่มันเบิดหน่วยบ่
นี่ตัวละเจ็ดสิบ
เฮ้ยพี่ร้อย โอ้ยอย่าขึ้นไปเหนียวเวียดู
อันนี้ปลาท
เออมึงว่าจะเอาบักอันหรือไปเตียงมึงมาบังแน่หรอ
เหนียวอยู่ข่อย นี่อีกก็บอก
สามเปียงอยู่นี่มีแต่เปียงเป็นตะเหนียวนี่เว้ย
อาหารสด
โครงไก่
เครื่องในเครื่องในไก่จักบาทหน่อย
เครื่องในไก่สี่สิบครับ
เอาเขาได้ชื่นกัน
สี่สิบ
เนี่ย
ตีกันใหญ่ข้อหมอ
สี่สิบบาทเลย
ถาดใหญ่ๆสี่สิบบาทพี่น้อง
อ่า
หมูยอ
หมูยอก็มีนะครับหมูยออร่อยมากเลย
หมูยอก็มี
พริกว่ะสูเผ็ดข่อยไม่เละ
ต้องไก่เท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็หอมจังไดจ้า
นี่พี่คะ
โอ
สาบาทครับสาบาทไงไง
้บักพริกหยวก อืมเก้าบาท หอมนี่มัดเท่าไดหอมแดง
โม่ด้วยยักบาทนี่
หอมแดง
สามสิบพะนะ
ครับ
สี่สิบห้า
มัดละสามสิบบ่
แมน
เอาไปคั้นส้มสิบ่คักบ่นอ
สุดยอดเลย
แซ่บได้นี่เนาะ
แมน
เขาสูบหัวมันนำ
เนี่ย
ตัดใส่แบบ
ปนกุ้ง ปนปนก้อยกุ้ง
ต้นกุ้งก้นปลา
อ่า เนาะ เออสิคักได้นี่เนาะ เอาไปคั้นส้มหอมแดงหัวพี่น้อง แล้วก็
คือขั้นเนี่ยสมพักนี้
ผักกาดดอก อันนี้ถั่วพู ถั่วพูก็ยี่สิบบาท
โอ้ยไปต่อยเดียวนี่
ไป ฟัง
เฮ็ดคนทางออกให้คนเจ้าคนเจ้าเด้
เพิ่นวางได้ก็ผู้ใดก็ไปต่อย
เฮ็ดให้เฮ็ดคนทางออกไปที่จังแส
อันนี้ ข้าวโพดสามฝักยี่สิบบาท แล้วก็ บรอกโคลี่ โอ้ยพริกเขียวก็ถือพี่น้อง
ข้าวบ่มีมาเนาะซุมื้อเนาะ
ข้าวผมว่า
แครอท
เอาเอา
มีทุกแนวแหละพี่น้องบักส้ม
ตู้เข่งหน่อยนะ
แล้วก็ทับทิม สาลี่ แล้วก็ลูกพลับ
เจ้า
โอ้ยมาถึง
อันนี้สีกละยี่สิบบาทสีกใหญ่ค่ะพี่น้อง
แดดคนแน่มันยัง
บอกที่โซ่เฮ็ดใส่สาวไว้เมื่อเจ้าตอนโอเฮ็ดไว้แน่
อันบอกว่าเฮ็ดที่นั่น บอกว่าว่าบอก
อันละการ
ว่าเป็นบ่อยเพิ่นเฮ็ดทาง
บักฮวง
บ่เฮ็ดดอกเฮ็ดสาวไว้ซอยพวกนี้ซอยดอกแค่
บักแตง
คุณปะนางเพิ่นบอกให้อัน
เฮ็ดสาวไว้พวกนี้เลี้ยงมีหลีซอยดอกแค่ก็บักอีหุ่มก่อนเลยว่า
แตงร้าย
แต่ดอกโคงไก่แม่มานั่ง
มาอีหุ่มกำลังเป็นที่เพิ่นจะไปซอยไม่กินเนี่ยมันแก่ทีม ไอ้ที่โซ่เฮ็ดไม่สาวไว้ให้ตอนนั้น มีหยังเดว่าหยังเนี่ย
คุณนักกีฬาเขากำลังเรียนเหรอไม่ยินเนาะ
จ้า
บอยมันกีฬาบ่เฮา
กีฬาก็กำลังเล่นคือกัน
ไม่ใช่น้อย
เอาเงินไปหนาๆเด้อ
นะเอาไปตัว
เงินไปนั่ง
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวหอม เอาไปคั่นส้มบ่บาแล้วว่าสิ
ห้าบาทบวกไก่บดมาก
ทนบ่
มือแรก
ฟังตัว
บดใส่ก๋วยจั๊บอยู่
อ่า นี่ คั่นส้มมันก็สิแซ่บโพดตัว
จะให้มันสมคักเด้อผู้เพราะมันมั่นกินกับปนกับปู
จ้ะ อ่า
อันนี้แหละ มันมีบทมา
ไปคั่นเองมันจังแซ่บ เนาะ แม่นบ่
อันไหนก่อน
เอาไปคั่นเองมันจังแซ่บ
เออกะขั้นเองนั่นล่ะ
อืม
แซ่บเด้อคันเฮาเฮ็ดเองอิหยังก็สร้าง
กับปู
แม่น
รัดอย่างที่ตัว
โอ้ยไปเก็บเอาอยู่ดีใจเด้อ
เอากำกับให้เพิ่นตักแม่สาวพอดีให้ซุ่มนี่ได้ต้อยผักกินแล้วนะ
เอองาม ว่าหน่วยพ่อกำปั้นเล็กหน่อย
อ้อมอยู่ อ้อมรถอยู่
เนี่ยเงิน
นี่เห็นบ่มาละสิบเห็นบ่สามสิบก็
อ้าวอ้าว
อุ้ยเดี๋ยว
ลากเข้า
สิได้ซ้ำนี่เด้
ปลูกเด้อนี่
แต่ว่าคันซื้อจังซี่อันนี้เท่าไหร่ก่อน
ตักนี่ เอานี่
สามสิบ
ผู้คอยคีบเลยเดี๋ยวนี้
สามสิบสามสิบห้า
เออมันจะสร้าง
สามสิบ
ไม่ได้ขายพอละน้อยแล้วก็ไป
<laughs> จะมาผมขึ้นหนักอยู่ไหมนะ
หอมมัดหนึ่ง
แม่ปลูกแล้วเด้อสองเงาพอได้
อ๋อ
อ่ะ
ใส่ต้มเขาอยู่เด้
เอา ว่าได้
เดี๋ยวเลือกซื้อก่อน
เอามาคิด
ดีใจ
พี่น้อง
มาคิดของแม่เลย
ก๋วยจั๊บต้มเขาละตัวละนี่
ครับผมไป
ง่ายง่ายแต่เห็นแนวนี่บักตัวมันลุกขึ้นไม่กินโลด
เอาอัน
ไปก่อน
ปลาร้าขวด
นี่เราเด้อไปซาวน่ะเขาไปเอาตักไม้มาตัก
แล้วชีวิตฟ้อนไม่เจ็บเนี่ย
เออ
เอาซิลิพอนจ้ะ
มีสาวค่าแขนนั่นล่ะ
ไข่แผงเท่าไหร่
ไป ร้อยสี่สิบครับ
เดี๋ยวอีหยังนอน
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
เอาไข่แผงหนึ่งเด้อ
ไป
ปลาทูบ่
จ้ะ ปลาทูเข่งจังใด
มาน้อยไม่เกินคิดแล้วเด้อลูก
เศร้าหาบ่ลูก
โอ้โห เศร้าเศร้าหา
ใส่กันนะ
ครับผม
อืม
ซุมนี้เป็นตัวละ
คือว่าสิไปซื้อโรงเรียนสนามคือว่าไปซื้อซื้อ
ตัวละตัวละเศร้าหาพี่น้อง
ตัวนี้สิทำใหม่
คิดได้สองสองหมู่บ้านเงี้ย
เอาบ่เป็นสิจักบาทอะตัวใหญ่เด้เนาะเฮ้ยมันราคาเดียวกัน
ซุ่มซุ่มสองตัวจักบาทลูกนี่
ทั้งสองตัวแต่แม่มีเท่ากับเท่าหาอันนี้
เอาอันนี้เศร้าอันนั้นเศร้าหา
อันนี้เศร้าหาทั้งสองตัวเลยมีมีเศร้าเพียง
โอ้เศร้าอืม
นี่ครับ
อืม
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
เปียงได้ถึงเนี่ยบัด
อืมตัวเดียวปลาทูข้อหักนี่แซ่บเด้พี่น้อง
หน้าที่เขาไปเล่นแน่โรงเรียน
ปลาทูข้อหัก
จะมาใหญ่คัก
เนาะ
อยู่ข้างนอกอยู่รอทาง
ใหญ่จังเลย
เนื้อมันสิหลายโพดเด้นี่
ซุมื้อนี่เฮ็ดแบบบ่บ่มีแนวตอมเนาะ
จ้ะ
แต่กี้เขาใส่เข่งไว้เลย
มัด อ่าแมงวันตอมเนาะอันนี้เขาแพ็คอย่างดีเนาะ
แม่นเอาอิหยังเนาะข้อยสิเอาอิหยังโอ๊ยไข่ข้อยยังบ่บุเครื่องแนวใส่
เอาหอมไปคั่นส้มบ่ต้นหอมไปคั่นส้มกันนะพี่น้องคั่นกินเองจังมั่นใจเจ้าของเนาะฮะ
แกงหอมแขกกินเบิดยังบ่อยู่หั่นหอมแขกแหม
อันนี้
บ่ หอมแขกผู้หัวใหญ่แม่นยังบ่
หัวผักกาด
เออข่อยสิปลูกแหม
ปลูกเกิดดีดี
เฮาสิปลูก บ่ข่อยสิปลูกอันเขาจะว่าฟักเตินๆฟักอีหยังเอามากินแหน่
ประมาณนี้แหละพี่น้อง แนวอยู่แนวกินยามเช้า
ข่อยก็ว่าสิเฮ็ด